เพิ่งรู้ ศรัณยู วงษ์กระจ่าง เป็นน้องชายแท้ๆของนักร้องดัง และเหตุผลที่ใช้คนละนามสกุล เชื่อว่าหลายคนคงไม่รู้ว่าอดีตพระเอกและผู้กำกับชื่อดังผู้ล่วงลับอย่าง ตั้วศรัณยู วงษ์กระจ่าง เป็นพี่น้องแท้ๆ กับนักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดัง เอก ธเนศ วรากุลนุเคราะห์ โดยทางด้านเพจ เพลงไทยยุค 80-90 ได้โพสต์ภาพของตั้วศรัณยู วงษ์กระจ่าง และบอกว่าเป็นน้องชายแท้ๆของเอกธนเรศ วรากุลนุเคราะห์ รวมถึงบอกเหตุผลที่ใช้คนละนามสกุลว่า ตั้วศรัณยู วงษ์กระจ่าง เป็นน้องชายแท้ๆของเอกธเนศ วรากุลนุเคราะห์ โดยมีพี่น้องกัน 4 คน แต่สาเหตุที่ใช้คนละนามสกุลกัน เนื่องจากในวัยเด็ก พี่ตั้วได้ถูกป้าขอไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม จึงใช้นามสกุลวงษ์กระจ่างของป้าแทนนามสกุล วรากุลนุเคราะห์ และคอมเมนต์ของแฟนๆเด็กยุค 80-90 เยอะเลยที่บอกว่าเพิ่งรู้เรื่องนี้ และมีบ้างที่รู้เช่น เพิ่งทราบวันนี้ละค่ะว่าเป็นพี่น้องกัน จริงเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ตอนนี้ค่ะ ชอบคุณธเนศมาก ร้องเพลงเพราะ ชอบชอบคุณตั้วศรัณยูก็รูปหล่อ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นพี่น้องกัน รักทั้งคู่ค่ะ รักน้องคนเดียว ร็อกกระทบไม้ ขอบคุณที่ซ้ำเติม คร่าวๆ ตอนเข้าค่ายลูกเสือม.2 ทราบช่วงพี่ตั้วเสียค่ะ ชื่นชอบทั้งสองคน เสียดายที่ไม่รู้ก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นพี่น้องกันจริงๆ พ่อแม่เดียวกัน พี่ตั้วกับพี่เอกธเนศเคยออกรายการ คุณวิสทวัฒน์จัด4 ทุ่มสแควร์ ที่อยู่ช่อง 7 นานมากแล้วค่ะ เราดูอยู่ พี่ตั้ว สมัยวัยรุ่นหล่อน่ารัก ทั้งสองท่านยุคผมเลย แต่ผมก็เพิ่งรู้เมื่อตอนคุณตั้วเสียชีวิตนี่แหละครับ ว่าเขาพี่น้องท้องเดียวกันครับ ทำใจลำบากธเนศชอบมาก คิดถึงพี่ตั้วชอบทั้งคู่ค่ะ บังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ ตอนแสดงหนังเรื่องโปรเม คู่พ่อแม่ก็คือ เอกธเนศบวกเปิ้ลพัทยา บอกเลยว่าผ่านมานานมาก เพิ่งรู้ความจริง สาเหตุที่นามสกุลไม่เหมือนกันเพราะอย่างที่พูดไปนั่นเองค่ะ ว่าแล้วหน้าตาก็คล้ายกันมากเลยนะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ